แปลกใจหมดเอ้ยเหี้ยแต่แค่ธรรมดาไปสาดตายวะ
มันอยู่ซ้ายแม็ก เนี่ยตรงเนี้ยซ้าย ซ้าย
เหลือเหลือเหลือพ่อมันเหลือพ่อมัน พ่อมันน่าจะอยู่ข้างตึกพี่ นี่แหละเรื่องของพ่อมึงเฮ้ยพ่อมันอยู่นี่พ่อมันอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อมันตายแล้วไอ้สัตว์
<laughs> โคตร hardcore
ขาว
เอ้ย แปลกใจ
พยายามเล่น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 ตีคู่ให้ได้นะเพราะว่าถ้าเจอคนอีกเกียร์
อุ๊ย ๆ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 
ยิงมันดิยิงยิงมันดิข้างหลังอะตัวเปล่ายิงมันดิ
ลงแล้วลงไม่ ตายแล้ว
เออเออ๊เออ
โอ ย เจ็บหนัก โอ้โฮสาม
เออ
จุดดำ
เออเออลูกซองว่ะ หูยเอาว่ะ แต่งมาแบบนี้
อะไรอะลูกซอง กูไม่น่าเลย
เออลูกซอง คุณจิ๊บเอาไหมไม่เอาไม่เอาผมตบลูกซองมานะ
เอา เอาเลย
ไม่ใครยิงอะไรเนี่ยอันนี้ให้ยิง
เฮ้ย ๆ นี่ไงๆ
มัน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 
ๆ มีคนยิง
หูรูด ของมัน
วะ เอ็ด มั่วเลยแล้วกันพวกเรา
อ่าเนี่ยไป เดี๋ยวค่อยรถเมล์
เฮ้ยๆ ๆ ใครโยนมาตรงนี้
ซอยกลาง
เน็ตไหมพี่ เน็ตสูง
รถรถ ตายแล้วตายแล้ว จะตายเลย
มันวิ่งชาร์จพี่เฉยเลย
ใช่ อย่างนี้
อุ๋ยไม่ต้องเก็บไปเยอะหรอกไอ้เหี้ยเคลียร์คลังนาน
ไม่ได้เก็บ ผมอยู่นี่เลยเนี่ยอยู่ข้างพี่โอเนี่ย
มึงนอนไปแล้วเมื่อกี้กูเห็น
ไม่ผมเข้าไปเอา เอ เค มาเฉยไม่มีปืนกลเล่นเมื่อกี้
อุ้ยนี่ไง ตาย
อยู่แถว ๆ กล่องเปล่าคุณ Mac ใช่ไหม?
ผมผมเน็ตผม
เอออยู่แถวๆท่อขี้อ่ะ
ซ้ายซ้ายก็มี
ใครอยู่นอกที่บอก
ผมเน็ตนะพี่ผมเน็ตเข้าไป
เจ็บ ๆๆ
เรียกไปเรียกไป
มันเน็ตสวนพี่มันเน็ตสวน
ด้านใน
พี่โอตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายเกือบตาย
เจ็บ ตัดตัวไปพี่แม่งยิงผมดำเลย
มันยังอยู่ใช่ไหม
กำลังตัดอยู่พี่ เจ็บหนัก
ไม่เจ็บเลย อ่าเดี๋ยวพี่กระโดดเข้า พี่ต้อม โอ้โหกระโดด ไม่ได้ มันอยู่ก็
พ่อ
มันอยู่ไหน ถือว่าไงวะพี่ ถือว่าไงวะพี่
พ่อน้ำมันพี่
วิ่งแล้ว ตายไปตัว มีสองตัวใช่ไหม อยู่คุ้มทางไหน ไปโย
สวัสดี
อันนี้แบบ
อ่ะตัวนี้แหละที่ยิง
ใช่ป่ะ
น่ะปืนจิ๊บใช่ มันเป็นรูดของ ยอด กำลังดึงเลยคนนี้
ตายซะ
ใครบ้างวะเนี่ย แหมเลิกกันหมดแล้วมั้ง
ไอ้ตรงนี้ผมเก็บแล้วหนึ่งตัว
อ่าอ่า เนี่ยวิ่งนำไปหน้าปั๊มเลย
โอ้
เออคน
เฮ้ย
ไหวเอ้ย
มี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 
จิ๊บหน่อยนะจิ๊บหน่อยนะ
เฮ้ยมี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 จิ๊บข้างหลังจิ๊บข้างหลัง
เคลียร์ไม่พ้น
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งเข้า
ตายแล้วมั้ง
พี่จิ๊บระวังนะพี่ผมอยู่กับพี่
ตายแล้ว
ไม่ให้กิน
เบืองลูกที่ไหวลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไกด์ยิงดิไกด์ยิงดิที่สแครปเนี่ย
อ๋อ เอาเลย
ไหนพี่อยู่ไหนพี่
แถวแถวตึกน้ำอ่ะ
ไปรถไฟอ่ะ
อุ้ย
ตอนไหนวะ
เฮ้ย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 อันนี้อันนี้แปลก
น่าจะสามจีอ่ะ
ๆโอ้ยิงมาถึงนี่เลยเหรอ
ไกด์ถอยลงมา
เออ
ไกด์ถอยลงมา
ไม่มีเสียง ไม่สามจี
ไอ้นี่ตายพี่สแคปโดนโดนมันยิงตายยิงจากข้างหลังไปหัวทิ่มเลย
แล้วก็ต้องรีบไป ไปก่อสร้างสามอะไกด์
ได้พี่กำลังกำลังล็อกกำแพงมา
เออ
ไม่ไหนเดี๋ยววะ อยู่อยู่อยู่จิ๊บที่เดิมเลย ที่เดิมที่เดิมนิ่งๆเลยเนี่ย เห็นยัง
เป็นแบบ
ดูยิงได้ยิงเลยดีกว่า เดี๋ยว
มันตายแล้ว
ตายไหม
ไม่ตายไม่รู้ พี่วิ่งใส่ละ แป๊บนึง
อ้อมมาได้ใช่ไหมพี่
ได้เป็นอ้อมไปได้ แป๊บนึงนะ
А, я трехсотый, блядь!
คุยไว้เดี๋ยวพี่แป๊บนึงจะเลิกว่าจะเลิกละ
เออ
ตายละ ออกก่อนนะ
ทางลงน้ำหมุย ทางลงน้ำฝั่ง
เฮ้ยเหี้ยใคร จะออกอยู่แล้ว อยู่ๆก็มาย่องข้างกู
ปกติเราก็เคยเจอแล้วไม่เหรอที่เราไปซุ่ม ซุ่มบนไอ้นั่น
เอาอะ
แกโต๊ะเปล่า
น้อง
ข้างบนข้างบน
ตาย ผมตายอ่ะ
เอ้าไอ้โดนอะไรตาย
sniper
แคปจี
โอ้แย่ น่าเลย
แคปยิงเข้าเข้าจอ
เก็บตายเลย
กูแล้วกูจะไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ใครเนี่ย
ทาคอฟเอ้ยไม่ใช่ทาคอฟยิงนะแคปครับ ทาคอฟเลยนะ ทาคอฟกันนะ
คอฟทำไมมึงก็เล่นอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ทาแคปทาแคปจะพูดทาแคปเป็นทาคอฟไปแล้ว
ปุ่มนี้แหละปุ่มนี้น่าจะไม่มีใครมาเห็นหรอกว่า
โยนลงน้ำไปเลย
โยนลงน้ำเลย ถังมันเยอะ
มันอยู่นั่นใช่ไหม
แถวนั้น ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
โอ้ยเหี้ยมาแค่พวกกูไอ้สัตว์
ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายเหี้ยแขนกู
แนวก่อนแนวก่อน อยู่ไหน
ตายไหม
อยู่หลังไม่ผมไม่ตายผมเลือดไหล
ผมชาร์จแล้ว
อยู่หลังสังกะสี
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
สังกะสีสังกะสีขวา ก็มีมีคนอยู่
โอ้ยเหี้ยข้างบนเออ
ไม่นะ
ข้างบนข้างบน มันมีด้วย มันอยู่ชั้นบนไอ้นั่นน่ะก่อสร้างอ่ะ
มันต้องอย่างงั้นพาตรงนี้แหละ
ทำไมวะ
โอ้ย บอสชั่ว
ผมแค่จะมาลางานไอ้สัตว์บอส ทำไมต้องโหดกับผมด้วยแม็กไม่โดกไอ้สัตว์
เมื่อเมื่อกี้บอลมันคุมป้อมปืนอยู่ตายแล้วนะ
มันจบแล้วเพื่อน
น้ำตายแล้วฮะ น้ำกลายเป็นผงไปแล้ว
turn ก่อนพี่ turn ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฟาร์มก่อนพี่ฟาร์มก่อนชั่วโมงเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยิน
ยกเลยพี่ยกยกตั้งหลีกพี่ยก
เออ
ได้ยินน้ำได้ยิน
อยู่ซ้ายพี่
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นวะน้ำเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์มันเร็วมากเลย
มันตกหรืออะไรหรือยังไงเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะงงใช่ไหม
งงแล้วก็ตาย
Ой, господи, как же достало уже это все.
ขวามือ พี่ที่นี่ของดี เร็วพี่ดึงดึงพี่ดึง
เออ
ดึงแล้วไปพี่ มีคนโดด
อืม
หมกปืนพี่อะ เอาว่าเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ว้ายสัตว์
ทางยาเหลืองเลยพี่
ไม่ได้เอามาไงหมด
หมวกอะพี่หมวกวัดหมวกวัดหมวกหมวกเป่า หมวกเป่า หมวกวัดเอาหมวกวัด
<laughs>
Кроем сектора внимательно, внимательно.
นั่นแน่เลเซอร์ไอ้สัตว์ เอ้า ฆ่ามาทีเดียวตายเลยสัตว์
อีก
หัวเลยเหี้ย
เจ็บยี่หูอ่ะพี่หู
โอ้
อยู่บันไดมืด ไรเดอร์
เฮ้ย
ไรเดอร์
ไอ้สัตว์
สวยละ
มีสไนยิงมีสไนยิง
พอยิงไกลๆสไนอยู่ข้างหลัง
พี่วิ่งถอยไปก่อสร้างสอง
ผมอยู่รั้วฟ้า
อ่าพี่ส่องเดี๋ยวพี่ขอส่องสไน
ด้านขวามือ
เดี๋ยวกูไปรถเขียวนะมึงดูตรงนี้นะ จะได้ไม่บังพื้นที่
ตรงเน็ตผมอะ
พี่ตรงป้ายแล้ว
มันปาเน็ตคืนผมอะเห็นปะ
อืม ไม่เห็นพี่มันยิง ไม่เห็นว่าแม่
ผมเดินให้ปะ
ใจเย็นกำลัง
นี่ไง
มันตาย
ลงหนึ่งข้างล่าง
เฮ้ย Raider มาข้างบน
แอบก็อย่าเพิ่งไปนี่มันดี
โอเคครับ
บอสตายพี่เหลือไรเดอร์
ไรเดอร์ตายหนึ่ง ข้างบนเลยวะ
ผมผมยิงข้างบนหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งข้างล่างอีกหนึ่ง
สามสี่
พี่ยิงหนึ่ง ห้องบันไดเคลียร์ ถ้ามี
อันนี้
มาเลย
พี่ยิงเลย
จิ๊บเองนะ จิ๊บชั้นสอง
ดึงเลย
ยิงแน่
เราซื้อได้อยู่แล้วเราเป็นเอด้า แต่งก็เป็นเอ็มโฟร์
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนอะไร
เฮียเฮียตัวเปล่าตัว
ข้างหน้ามี
แวบๆปะ
เปล่าซ้ายตัวเปล่าซ้าย ตัวเปล่าตัวเปล่าพี่ตัวเปล่า
โอ้จิ๊บไม่ได้เอา เอส วี ดี มา มันหมดแล้ว แม็กไปยิงเลย
โอ้ยเฮียตายเลย
อ้าว
หาย
ไหนว่าตัวเปล่า
เหลือแค่ปืนกระบอกเดียวอะ
กระเป๋าบ้านไหน
มันอยู่ไหนแม็ก
ไม่รู้ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยออกไปปุ๊บตายเลย
ระวังเผื่อมันอยู่ซ้าย ตายยังอ่ะ
ได้
ไหนศพคุณไม่อยู่
น้ำหยิบไปเล่นเลย
หาศพ
น้ำหยิบไปเล่นใช่ปะ
ไม่เปล่าหรอกแตกแตก
เฮ้ยทำไมผมเห็นเปล่าวะ
นะ หกเวลหกหก
แตกๆเต็มตัวเลย
โอ้
ใครสักคนดูทางยาวฝั่ง
ใช่ผม
โว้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 
เอื้อ
ใครยิงอะไร
ตายผมตายไม่รู้ผมตายผมตายมีคนวิ่งมา
มันตาย
โอ้โหวิดีโอของจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
โดดท็อปฟอร์มมาก
มันเร็วมากอ่ะ
แม็ก
พี่เห็นวิ่ง ใช่วะ เห็นไฟงง
หลอนเลย
นี่ไง
โอ้นี่ไงกระสุนเขียวเลย
อืมพี่ตายแล้ว